พอพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงเสวยราชย์ได้สองปี ก็เกิดเหตุขึ้นในเมืองพม่าเมื่อปีมะแมพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ในพงศาวดารพม่าว่าเดิมพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองให้มังกยอชวาราชนัดดา อันเป็นโอรสของพระมหาอุปราชาอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงราชนัดดาซึ่งเป็นธิดาของพระเจ้าอังวะ อยู่ด้วยกันมาเป็นปกติ จนมังกยอชวาได้เป็นมหาอุปราชา มีอัครฉายาไหมก็เกิดวิวาทกัน พระมหาอุปราชาบันดาลโทสะทุบตีธิดาของพระเจ้าอังวะถึงบาดเจ็บ นางเอาผ้าชุบโลหิตส่งไปทูลพระบิดาว่า ถูกพระสามีกดขี่ข่มเหงที่สาหัส ทางพระเจ้าหงสาวดีก็กลับไปเข้ากับพระมหาอุปราชา ได้ความอัปยศอดสูยิ่งนัก ฝ่ายพระเจ้าอังวะ ก็ทำนองจะมีเหตุเป็นอริกับพระเจ้าหงสาวดีองค์ใหม่มาแต่ก่อนบ้างแล้ว พอธิดาลองทุกข์ไปทูลว่าถูกพระเจ้าหงสาวดีกับมหาอุปราชากดขี่ก็เกิดโทมนัสคิดจะแก้แค้น จึงเกลี้ยกล่อมพระเจ้าฟ้าไทยใหญ่ ได้เป็นพรรคพวกแล้วก็ตั้งตั้งแข่งเมืองไม่ยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าหงสาวดี แล้วแต่งทูตให้ไปชวนพระเจ้าแปรพระเจ้าตองอู พระเจ้าเชียงใหม่ให้แข่งเมืองด้วย แต่พระเจ้าแปรพระเจ้าตองอูพระเจ้าเชียงใหม่ ไม่เข้ากับพระเจ้าอังวะ ต่างจับทูตส่งไปถวายพระเจ้าหงสาวดี พระเจ้าหงสาวดีจึงเตรียมให้กองทัพหลวงจะเสด็จไปตีเมืองอังวะ เป็นกระบวนทัพกษัตริย์เหมือนอย่างที่ เมื่อครั้งพระเจ้าบุเรงนองมาตีเมืองไทย จึงตั้งให้พระเจ้าแปรพระเจ้าตองอูพระเจ้าเชียงใหม่พระเจ้าลานช้างและพระเจ้ากรุงศรีอยุธยายกกองทัพไปสมทบกองทัพหลวงด้วยกันห้าองค์ ประสงค์จะพิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้าองค์ใดไปช่วยตามรับสั่งก็ยังสวามิภักดิ์อยู่อย่างแต่ก่อน ครั้งนั้นพระเจ้าตองอู พระเจ้าแปร พระเจ้าเชียงใหม่ พระเจ้าลานช้าง ยกกองทัพไปช่วยตามรับสั่ง พระมหาธรรมราชาบอกไปว่าจะให้สมเด็จพระนเรศวรเสด็จไปแทนพระองค์ แต่เมื่อถึงกำหนดนัดกองทัพไทยยังไปไม่ถึง จะลอย พวกทูตเมืองอังวะที่ถูกจับส่งไปยังเมืองหงสาวดี จะไปให้การว่า พระเจ้าอังวะแต่งทูตไปชวนสมเด็จพระนเรศวรให้แข่งเมืองด้วย แต่สมเด็จพระนเรศวรไม่ได้จับทูตส่งไปยังเมืองหงสาวดี พระเจ้าหงสาวดีระแวงว่าสมเด็จพระนเรศวรจะเข้ากับพวกพระเจ้าอังวะ จึงตัดสั่งให้พระมหาอุปราชาให้คมพลให้คุมพลอยู่รักษาเมืองหงสาวดี เมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จไปถึง ทำเป็นต้อนรับโดยดีตามเคย แล้วคิดจะกำจัดเสีย เมื่อพระเจ้าหงสาวดียกกองทัพไปแล้ว พระมหาอุปราชาจึงให้พญามอญสองคน ชื่อพญาเกียรติคนหนึ่ง พญารามคนหนึ่ง เป็นข้าหลวงมาคอยรับเสด็จสมเด็จพระนเรศวรที่เมืองแคง ที่ต่อแดนเมืองไทย สั่งมาเป็นความลับว่าให้เป็นไส้ศึกปนไปในกองทัพสมเด็จพระนเรศวร เมื่อได้ทีให้กำจัดสมเด็จพระนเรศวรเสีย พญาเกียรติกับพญารามเห็นจะเป็นชาวเมืองแคงจึงมีพวกพ้องอยู่ในเมืองนั้นมาก เมื่อไปถึงเมืองแคงไปขยายความลับแก่พวกพ้องบางคน มีพระมหาเถรคันฉอง ผู้เป็นอาจารย์เป็นต้น มีมีใครเห็นชอบด้วย เพราะพวกมอญเคยถูกพม่ากดขี่เกียรติชังพม่าอยู่แล้ว และพวกมอญเมืองแคงที่เคยรู้จักสมเด็จพระนเรศวร เมื่อเสด็จผ่านเมืองไปมาแต่ก่อนก็เห็นจะมีมากๆ พากันห้ามปามิให้ช่วยพม่าว่า ทำลายสมเด็จพระนเรศวร พญาทั้งสองก็ไม่รู้ที่จะทำยังไง เวลานั้นสมเด็จพระนเรศวรพระชันษาได้ยี่สิบแปดปี จึงเป็นพ่อพระเจ้าอังวะชักชวนหรือไม่ได้ชักชวนก็ตาม แต่พ่อทรงทราบว่าเมืองหงสาวดีเกิดรบกับเมืองอังวะ ก็เห็นถึงเวลาที่จะตั้งเมืองไทยให้กลับมาเป็นอิสระ คงทรงพระดำริว่าถ้าพระเจ้าหงสาวดีมีชัยชนะ ก็คงมาตีเมืองไทยตามที่ได้เตรียมการไว้ แต่ที่พระเจ้าหงสาวดีไปตีเมืองอังวะ จึงยกไปเป็นทัพกษัตริย์ก็หย่อนกำลัง เพราะพวกประเทศราชก็ไม่สวามิภักดิ์เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกับเมือง กับอย่างเมื่อครั้งพระเจ้าบุเรงนอง ข้างฝ่ายพระเจ้าอังวะก็ได้พวกไทยใหญ่ไว้เป็นกำลังมาก ถ้าพระเจ้าหงสาวดีไปรบแพ้พระเจ้าอังวะหรือเพียงไม่สามารถตีเมืองอังวะได้ ประเทศราชเช่นพระเจ้าตองอูและพระเจ้าแปรก็คงจะคิดตั้งตัวเป็นใหญ่ เมืองไทยต้องการลี้พลเป็นกำลังสำหรับต่อสู้ข้าศึกยิ่งกว่าสิ่งอื่น ไทยที่ถูกกว้านไปเป็นเฉลยไปอยู่ที่ในจังหวัดหงสาวดี มีมากกว่าแห่งอื่น ถ้าจูไปตีเมืองหงสาวดีในเวลาที่พระเจ้านันทบุเรงไปทำสงครามอยู่ที่เมืองอังวะ ก็จะแก้เอาไทยที่เป็นเฉลยกลับมาบ้านเมืองได้โดยง่าย ทรงพระดำริเช่นนั้น จึงหน่วงการเตรียมทัพจนถึงเดือนสามแรมหกค่ำปีมะแมพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก จึงเสด็จไปจากเมืองพิษณุโลก แล้วยกกองทัพไปช้าๆเกือบสองเดือนครึ่ง จึงไปถึงเมืองแคงที่ต่อแดนไทย เมื่อเดือนหกขึ้นหนึ่งค่ำพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พวกเจ้าเมืองกรมการจัดที่ให้ตั้งกองทัพข้างนอกเมือง และมาเฝ้าด้วยกันกับพญาเกียรติและพญาราม ทูลให้ทรงทราบว่า พระเจ้าหงสาวดีมีรับสั่งให้มารับเสด็จ พระพาที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวร อยู่ไม่ห่างกับวัดพระมหาเถรคันฉองมากนัก คงได้ทรงคุ้นเคยและนับถือพระมหาเถรคันฉองมาแต่ก่อนแล้ว จึงเสด็จไปเยี่ยมพระมหาเถรคันฉองถึงกุฏิ ฝ่ายข้างพระมหาเถรคันฉองก็คงเคยรักใคร่สมเด็จพระนเรศวรมาแต่ก่อน เสด็จไปครั้งนั้น พระมหาเถรรู้ว่าเขาจะลวงไปทำร้าย มีความสงสารเป็นกำลัง จึงทูลสมเด็จพระนเรศวรให้รู้พระองค์ แล้วไปว่ากล่าวพญาเกียรติพญารามให้มาสวามิภักดิ์ทูลความจริงให้สมเด็จพระนเรศวร ทรงทราบ สมเด็จพระนเรศวรทรงพระดำริว่า ความที่เป็นอริกับพระเจ้าหงสาวดีถึงเวลาที่จะต้องให้เป็นการเปิดเผยแล้ว จึงมีรับสั่งให้เรียกนายทัพนายกอง กับพญาเกียรติพญาราม และเจ้าเมืองกรมการมาประชุมพร้อมกันที่พับพา แล้วนิมนต์พระสงฆ์มานั่นเป็นสักขีพยานด้วย สมเด็จพระนเรศวรดำรัสเล่าเรื่องที่พระเจ้าหงสาวดี จะให้ล่อลวงไปทำลายให้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว ทรงหลังน้ำลงเหนือแผ่นดินด้วยสุวรรณพิงคาร ประกาศแก่เทพดาต่อหน้าที่ประชุมว่า ตั้งแต่วันนี้กรุงศรีอยุธยาขาดไมตรีกับกรุงหงสาวดี มิได้เป็นมิตรกันดังแต่ก่อนต่อไป เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแขงนั้น พระชันษาได้ยี่สิบเก้าปี พอประกาศแล้ว ก็ดำรัสถามพวกมอญชาวเมืองแขงว่าจะเข้าข้างไหน พวกมอญโดยมากยอมเข้ากับไทย สมเด็จพระนเรศวรจึงตรัสสั่งให้พญาเกียรติพญารามจัดพรรคพวกนำข้าหลวงแยกย้ายกันไปตามตำบล ที่พวกไทยอยู่ข้างนอกเมืองหงสาวดี บอกให้รู้ว่า จะทรงพากลับบ้านเมือง แล้วเสด็จยกกองทัพออกจากเมืองแคงเมื่อเดือนหกแรมสามค่ำ ข้ามแม่น้ำสะโตงตรงไปยังเมืองหงสาวดี ฝ่ายพระมหาอุปราชาที่รักษาพระนคร คันได้ข่าวว่าพญาเกียรติพญารามกลับไปทูลสมเด็จพระนเรศวรให้รู้พระองค์เสียแล้ว ก็มิกล้ายกกองทัพมาซุ่มดักทางอย่างที่คิดไว้ เป็นแต่ให้รักษาพระนครให้มั่นคง สมเด็จพระนเรศวรยกกองทัพไปจนใกล้จะถึงเมืองหงสาวดี ไปได้ข่าวว่าพระเจ้าหงสาวดีไปรบกับพระเจ้าอังวะถึงชนช้างกัน พระเจ้าหงสาวดีมีชัยชนะได้เมืองอังวะแล้ว และกำลังยกกองทัพกลับคืนพระนคร สมเด็จพระนเรศวรทรงเห็นว่าจะตีเมืองหงสาวดีในครั้งนั้นยังไม่ได้ ก็ให้รวบรวมไทยที่จะกลับบ้านเมืองประมาณหมื่นเศษ ให้เดินล่วงหน้ากลับมาก่อน แล้วถอยกองทัพหลวงป้องกันครัวตามมาข้างหลัง พระมหาอุปราชารู้ว่าสมเด็จพระนเรศวรให้เที่ยวกวาด ครัวแล้วถอยทัพกลับไป ก็จัดทัพให้สุกันมาเป็นกองหน้า พระมหาอุปราชาเป็นกองหลวง ยกติดตามสมเด็จพระนเรศวร กองหน้ามาทันที่แม่น้ำสะโตง สมเด็จพระนเรศวรพาครัวไทยข้ามฟากมาแล้วจึงตัดสั่งให้พวกครัวล่วงหน้ามาก่อน สวนกองหลังตั้งรอต่อสู้ข้าศึกอยู่ที่ที่ริมแม่น้ำสะโตง สุรกรรมมากองหน้ามาถึงท่าข้ามฝั่งโน้น กองทัพไทยเอาปืนยิง ก็ยับยั้งยิงต่อสู้กันอยู่ที่ริมน้ำ และแม่น้ำสะโตงนั้นกว้างใหญ่มาก แรงปืนที่พลทหารยิงไม่ถึงฝังด้วยกันทั้งสองฝ่าย สมเด็จพระนเรศวร ทรงยิงปืนนกซับอย่างยาวกระบอกหนึ่ง ถูกสุรกรรมมานายทัพหน้าของข้าศึกตายอยู่กับคอช้าง พวกลี้พลเห็นนายทัพตายก็พากันขั้นค้ามเลิกทัพกลับไปทูลความแก่พระมหาอุปราชาซึ่งตามมาข้างหลัง เห็นว่าจะติดตามสมเด็จพระนเรศวรต่อไปไม่สมประสงค์ ก็เลิกทัพกลับไปกรุงหงสาวดี และพระแสงปืนที่ทรงยิงถูกสุรกรรมมาตายครั้งนั้น ได้นาปรากฏต่อมาว่า พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง นับในพระแสงอัสดาวุธอันเป็นเครื่องราชูปโภคสำหรับแผ่นดินจนตราบเท่าทุกวันนี้ สมเด็จพระนเรศวรเสด็จกลับมาถึงเมืองแคง ทรงพระดำริพระมหาเถรคันฉองกับพญาเกียรติพญาราม ได้มีอุปการะมาก จะใคร่ทรงยกย่องเกียรติยศให้สมควรแก่ความชอบ จึงทรงชักชวนให้เข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยา พระมหาเถรคันฉองกับพญาทั้งสอง ก็มีความยินดีพาพรรคพวกตามเสด็จเข้ามาด้วยเป็นอันมาก และเมื่อเสด็จกลับมาจากเมืองแคงครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรทรงระแวงว่าบางทีข้าศึกยังจะยกกองทัพติดตามมาอีก ถ้าเสด็จกลับทางด้านแม่สอดก็มีกองทัพนันทสูราชสังครัมที่มาตั้งอยู่ที่เมืองกำแพงเพชรสกัดอยู่ข้างหน้า จะพาครอบครัวไทยเข้ามาลำบาก จึงตัดสั่งให้พญาเกียรติพญารามนำทัพเดินผ่านหัวเมืองมอญลงมาข้างใต้ มาเข้าทางด่านพระเจดีย์สามองค์ตรงมากรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรตระหนักพระหฤทัยว่าถึงปลายปีวอกพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนั้น คงมีศึกหงสาวดีเข้ามาตีเมืองไทย ทรงพระดำริติตองถึงวิธีที่จะป้องกันบ้านเมือง เห็นว่าถ้าตั้งฐานทัพต่อสู้ข้าศึกทั้งที่ราชธานีและเมืองเหนือเหมือนอย่างแต่ก่อนก็คงแพ้อีก เพราะไทยมีดีพลน้อยกว่าข้าศึก จะต้องแยกกันรักษาหน้าที่เกินกำลัง ที่จริงกำลังของไทยได้เปรียบข้าศึกอยู่ที่ชัยภูมิพระนครศรีอยุธยา จำต้องย้ายเอาผู้คนกับพาหนะทั้งปวงลงมารวมกันต่อสู้ที่พระนครศรีอยุธยาแต่แห่งเดียวจึงจะสู้ข้าศึกได้ เมื่อเสด็จกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยา ทูลแถลงพระดำริแก่สมเด็จพระชนก สมเด็จพระมหาธรรมราชาก็ทรงเห็นชอบด้วย จึงมอบอำนาจแก่สมเด็จพระนเรศวรให้ทรงบัญชาราชการทั้งปวงสิ้นขาดแต่นั่นมา ส่วนพวกมอญเมืองแคงที่ตามสมเด็จพระนเรศวรเข้ามาในครั้งนั้น ก็ทรงตั้งพระมหาเถรคันฉองให้เป็นพระราชาคณะ และตั้งพญาเกียรติพญารามเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ได้พานทองเป็นเครื่องยศ และพระราชทานที่ให้อยู่ที่แถววัดขมิ้นและวัดขุนแสนใกล้กับวังจันทร์ที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวร ฝ่ายข้างเมืองเหนือตั้งแต่พวกไทยใหญ่ที่พม่าเกณฑ์เข้ามาทำทาง รู้ว่าบ้านเมืองของตนตั้งแข่งเมืองต่อพระเจ้าหงสาวดี ก็พากันลบหนีจากเมืองกำแพงเพชร แต่จะกลับไปยังเมืองของตนยังไม่ได้ ก็มาขออาศัยอยู่ณเมืองพิษณุโลก แต่เมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จอยู่เมืองแคง มีรับสั่งว่าให้รับไว้ นันทสูราชสังครัมให้ไปขอตัวพวกไทยใหญ่ ผู้รักษาเมืองพิษณุโลกก็ตอบว่ายังส่งให้ไม่ได้ ด้วยสมเด็จพระนเรศวรยังเสด็จไม่อยู่ ทำนองในระหว่างนั้นพวกไทยใหญ่จะพากันหนีไปอาศัยเมืองพิษณุโลกมากขึ้น นันทสูราชสังคำ จึงมีหนังสือไปยังผู้รักษาเมืองพิษณุโลกว่า ถ้าไม่ส่งพวกไทยใหญ่ให้โดยเร็ว จะจับเอาไทยชาวเมืองกำแพงเพชรเป็นตัวจำนำ สมเด็จพระนเรศวรเสด็จกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาได้ทรงทราบความอันนี้ ก็รีบเสด็จขึ้นไปยังเมืองพิษณุโลก ให้มีหนังสือรับสั่งต่อไปยังนันทสูราชสังคำว่า ธรรมดาพระมหากษัตริย์ผู้เป็นอิสระ ถ้าชาวต่างประเทศหนีร้อนมาพึ่งพระบารมีแล้วก็ต้องรับไว้ ไม่มีเยี่ยงอย่างที่จะส่งตัวคืนให้ แล้วมีรับสั่งให้เกณฑ์คนในเมืองเหนือเข้ามาเป็นกองทัพ ให้พระชัยบุรีกับพระศรีถมอรัตนะทั้งสองคนที่เคยรบเขมรมาแต่ก่อน คุมทัพหน้า พระองค์เสด็จในกองทัพหลวงยกไปยังเมืองกำแพงเพชร ฝ่ายนันทสูราชสังคำเมื่อได้รับหนังสือรับสั่งสมเด็จพระนเรศวร ก็รู้แน่ว่าไทยตั้งแข่งเมืองต่อพระเจ้าหงสาวดี เห็นว่าตัวเข้ามาตั้งอยู่ในเมืองไทยกำลังไม่พอจะต่อสู้ ก็ให้เลิกทัพกลับไปจากเมืองกำแพงเพชร กองทัพพระชัยบุรีและพระศรีถมอรัตนะ ยกไปถึงเมืองกำแพงเพชร ได้ความว่านันทสูราชสังคำล่าทัพกลับไปแล้วก็รีบยกติดตามไป และครั้งนั้น ตัวนายพวกไทยใหญ่ที่อยู่กับพม่ามีเจ้าฟ้าเมืองจีเจ้าฟ้าเมืองลองแจ เป็นต้น กับเจ้าเมืองขึ้นอีกหลายคน ก็นำพวกไทยใหญ่ที่ยังเหลืออยู่เข้ามาสวามิภักดิ์ต่อสมเด็จพระนเรศวร แล้วช่วยติดตามตีกองทัพพม่าไปด้วยกันกับพระชัยบุรีพระศรีถมอรัตนะ ตามไปทันที่ตำบลแม่ละกา นันทสูราชสังคำต่อสู้ได้ลบพุ่งกันเป็นสามารถ ถึงตัวในทัพทั้งสองฝ่ายได้ชนช้างกัน พม่าสู้ไม่ได้ก็แตกหนี กองทัพไทยติดตามไปจนสุดแดนแล้วจึงกลับคืนมา เมื่อสมเด็จพระนเรศวรให้เกณฑ์คนหัวเมืองเหนือไปรบนันทสูราชสังคำครั้งนั้น พญาสวรรคโลกกับพญาพิชัยยังกลัวพม่าเห็นว่าสมเด็จพระนเรศวรมีลี้พลน้อย ที่ไหนจะตั้งแข่งเมืองต่อสู้พระเจ้าหงสาวดีได้ คิดจะเอาตัวรอดก็บิดพิ้วเสียไม่ยอมยกทัพไปตามรับสั่ง คันรู้ว่าสมเด็จพระนเรศวรขับไล่พม่าที่เมืองกำแพงเพชรไปได้แล้ว กลัวจะถูกลงโทษที่คัดรับสั่งก็เลยเป็นกบฏ ไปรวมกันตั้งมั่นอยู่ที่เมืองสวรรคโลก กรมการคนใดไม่เป็นกบฏด้วยก็จับฆ่าเสียบ้างเอาตัวจำไว้บ้าง ด้วยเชื่อว่าเมืองเมืองสวรรคโลกมีป้อมปราการมั่นคง คงจะรักษาเมืองไว้ คอยท่ากองทัพเมืองหงสาวดีหรือเมืองเชียงใหม่ยกมาช่วยได้ สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบว่าพญาสวรรคโลกกับพญาพิชัยเป็นกบฏ ก็ให้รวมกองทัพพร้อมกันที่เมืองตาก แล้วยกไปทางบ้านดาลานหอย เข้ามาถึงเมืองสุโขทัย ให้ตั้งพระพาที่ข้างวัดศรีชุม ทรงพระวิตกว่าไทยยังไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่ยังกลัวพระเจ้าหงสาวดีเห็นจะมีมาก จึงให้ตั้งพิธีสี่ซัดปานการ ตักน้ำกระพังโพยสี ซึ่งนับกันว่าเป็นนามศักดิ์สิทธิ์ข้างพระล่วงมาทำพิธี นามพระพิพัฒน์สัตยา ให้นายทัพนายกองตลอดจนไพร่พลถือน้ำทำสัน สัตยา ว่าจะต่อสู้ข้าศึกกู้บ้านเมืองไทยเป็นอิสรภาพให้จงได้ แล้วจึงเสด็จยกกองทัพหลวงขึ้นไปเมืองสวรรคโลก ให้ตั้งล้อมเมืองไว้ มีรับสั่งให้ข้าหลวงเข้าไปลองบอกพญาทั้งสองว่า ให้ออกมาสารภาพผิดเสียด้วยดี จะทรงพระกรุณาโปรดยกโทษให้ พญาทั้งสองก็ไม่เชื่อฟัง กลับให้เอาตัวกรมการที่ไม่เข้าด้วยตัดศีรษะยกออกมาให้ข้าหลวง สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงพระพิโรธ ดำรัสสั่งให้กองทัพเข้าตีเมืองสวรรคโลกทางด้านเหนือด้านใต้และด้านตะวันตกก็เข้าไม่ได้ ด้วยเมืองสวรรคโลก ป้อมปราการล้วนทำด้วยศิลาแลง แต่ชื่อว่าเมืองศรีสัชนาลัยในข้างพระล่วง ถมเชิงเทินทำสนามเพาะรักษาเมืองมั่นคงนัก จึงมีรับสั่งให้ตั้งค่ายประชิด แล้วปลูกหอรบให้สูงเท่ากำแพงเมือง เอาปืนขึ้นตั้งจังกายิงพวกรักษาหน้าที่ละสำละสาย แล้วให้เข้าเผาประตูดอนแหลม ข้างทางด้านใต้ทลายลง กองทัพสมเด็จพระนเรศวรก็เข้าเมืองได้ จับตัวได้พญาสวรรคโลกพญาพิชัย มีรับสั่งให้ประหารชีวิตเสียทั้งสองคน แล้วเสด็จกลับมายังเมืองพิษณุโลก ให้ลงมือย้ายผู้คนและพาหนะหัวเมืองเหนือทั้งปวงลงมายังกรุงศรีอยุธยา ทิ้งหัวเมืองเหนือให้ล้างเสียคราวหนึ่ง สมเด็จพระนเรศวรก็เสด็จลงมาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ปีวอกพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนั้น
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป